หลีกเลี่ยงได้ แต่ทางฝ่ายรัฐบาลเองก็พยายามใช้สื่อซึ่งก็คือองค์กรของผมเนี่ย หลายๆท่านจะสังเกตเห็นในช่วงนั้นว่าตัววิ่งที่วิ่งทางด้านล่างเนี่ย ก็จะพยายามแบบ ด่า คนไทยอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดไม่เหมือนรัฐบาลว่าเป็น อย่างเป็นกลุ่มก่อการร้ายมั่งเป็นอย่างนั้นมั่งก็คือ แล้วก็ ในรายการสนทนาช่วงนั้นนะครับ ทางผู้จัดฝ่ายที่จะทำรายการเนี่ย ที่จะเชิญวิทยากร มาพูดคุยกันเรื่องสถานการณ์ความรุนแรงสถานการณ์การเมืองในขณะนั้นเนี่ย ก็มี คือไม่สามารถที่จะเชิญ นักวิชาการที่มีความเป็นกลางหรือ ไม่สามารถจะเชิญนักวิชาการที่อาจมีความคิดเห็นเหมือนทางฝ่ายผู้ชุมนุมเสื้อแดงได้ ก็คือพูดง่ายๆคือว่า ระบุมาแล้วว่ามีจากคำสั่งจากบนระบุมาแล้วว่าต้องเอา คนเนี้ยคนที่คิดเหมือนรัฐบาลเท่านั้น เพื่อที่จะมาให้ความเห็นในรายการ โจมตีกลุ่ม ผู้ชุมนุม กลุ่มประชาชนที่คิดเห็นแตกต่างจากรัฐบาลซึ่งผมก็คิดว่าตรงนั้นนั่นแหละมันก็เป็นส่วนที่จะ คือเหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟไปเรื่อยๆโดยที่รัฐบาลเองก็ไม่ได้ใช้สมอง ในการที่จะเลือกหนทางที่จะแก้ปัญหาให้มันถูกต้องถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า สื่อของผมหรือว่าองค์กรของผมเนี่ยก็ เป็น ได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็น F79 ที่ยิงเข้าไปเพราะว่าหลายๆรายการหลายๆรายการที่มีเนื้อหาที่ ไม่สร้างสรรค์ก็ยอมรับว่าไม่สร้างสรรค์จริงแต่ก็ต้องออกตัวในฐานะในที่นี้ก็มี เจ้าหน้าที่จากหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นประชาชนกลุ่มผู้ชุมนุมเองเนี่ยผมก็บอกได้ว่า ก็บุคลากรเจ้าหน้าที่ในสถานีก็เป็นคนที่น่าเห็นใจเพราะว่า ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะมา เราก็ต้องดำเนินรายการให้มันมีเนื้อหา ไปในแนวทางที่รัฐบาลเขาต้องการ แต่ก็ยอมรับว่าสื่อของที่ผมทำงานเนี่ยก็เป็นตัวจุดชนวนอย่างหนึ่งให้เกิดความรุนแรงนะครับก็มีมุมตรงนี้ในเบื้องต้นขอพูดเท่านี้ครับ
ครับไม่ทราบทางท่านอนุกรรมการจะมีสอบถามเพิ่มเติม
คือเป็นฝ่ายอะไรครับฝ่ายรายการฝ่ายข่าวฝ่ายไหน
อ๋อ ผมเนี่ยผมอยู่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ช่องนะครับก็คือ แต่ว่าในช่องเพจเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรายการเนี่ยที่เขาก็จะมาบ่นให้ฟังว่า เวลาจะเชิญวิทยากรมาให้มุมมองในรายการอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือ จะเหมือนเราจะมีความกดดันบอกว่าไม่ให้เอา อย่างเช่นอาจารย์โคทมอย่างเงี้ยอาจารย์โคทมก็ค่อนข้างที่จะมีภาพแบบเป็นกลางหน่อยนะครับสันติวิธีก็ไม่เอาไม่ให้เอาครับแล้วก็ ก็สั่งให้ด่าอย่างเดียวพูดง่ายๆก็จะอยากจะบอกว่าก็คือว่าความรุนแรงเนี่ยมันก็ มาจากตรงนี้ส่วนหนึ่ง ซึ่งถามว่ารัฐบาล หลีกเลี่ยงได้ไหมก็หลีกเลี่ยงได้แต่เลือกที่จะมองประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นศัตรูของตัวเองไป มันก็เลยนำพามาซึ่งเหตุการณ์ความรุนแรงทุกสิ่งทุกอย่าง จะถามว่าถ้าทางคณะกรรมการคอปเนี่ยจะไป เจาะบุคลากรในสถานีว่าเอ้ยยังไงเนี่ยผมบอกได้เลยว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีคนกล้าพูด ก็น่าจะทราบเหตุผลใช่ไหมเพราะว่าผู้ผมรับเงินเดือนจากสำนักนายกนะ ก็ประมาณนั้น แต่ผมค่อนข้างจะแบบว่าเห็นใจจริงเห็นใจประชาชนก็เลย ถือว่าวันนี้ก็ฟลุกที่ได้มาพูด